สำหรับคลิปนี้ ลุงผอจะพาพวกเรา ไปหา มงคลใส่ตัวเองกัน นะครับ พาไปขอพรพาไปชม การจัดสวนการจัดสภาพแวดล้อม ไปพักจิตใจ ขอพรจาก พระอริยสงฆ์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กันอีกครับ ซึ่ง วันนี้ ลุงผอจะพาพวกเราเนี่ยเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ด กับเมืองเกินร้อยนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย จะขับรถผ่าน ไปผ่านมา ไม่ค่อยได้แวะ จริงๆแล้วเป็นสถานที่ที่สงบสวยงาม อีกสถานที่หนึ่ง มา ถ้าไม่ได้ไป ลุงผอพาไปชมเอง พาไปดูเอง แต่ถ้ามีโอกาส ก็อยากจะให้พวกเราแวะ นะครับ ซึ่ง ข้อมูลบางส่วน นะครับ ลุงผอก็ได้มาจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ซึ่ง ก็กรุณาเผยแพร่ ลงไปในเว็บไซต์นะครับลุงผอก็ได้มาแล้วก็บางส่วนก็พาพวกเราไปเห็นด้วยตาเนื้อนะครับตาจริงๆนะก็คือเจดีย์มหามงคลบัว นะครับเคยได้ยินชื่อไหมครับ นะ ถ้าไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยิน มาทบทวนกัน นะครับลุงผอพาพวกเราเดิน นะ เดินมาชม ข้าวปุ๊บเนี่ยมันจะ อยู่ติดถนนสายหลักนะครับ เลี้ยวฝับเข้ามาเนี่ย จะสัมผัสได้ถึงความร่มเย็น นะความสงบ เดินมาสักพักเนี่ย จะสัมผัสได้ถึงความร่มรื่น ความสบาย อกสบายใจความสวยงาม ซึ่งเขาได้ สร้าง ศาสนสถานแห่งนี้ ไว้ให้เราได้มา พักผ่อนมาได้ชมกันเพราะฉะนั้น ลุงผอก็ไม่พลาดโอกาสถ้ารู้ว่าสถานที่แห่งนี้ มีหลวงพ่อความจริงผ่านไปผ่านมาหลายหนแล้ว นะครับแต่ก็ไม่รู้เพิ่งรู้นั่นเองนะครับ ให้พวกเราได้ชมบรรยากาศตามสไตล์การถ่ายคลิปของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็ พูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะให้พวกเราก็ฟังแล้วก็ ให้ พวกเราก็ดูกันไปเองนะครับ ดูบรรยากาศสิ่งแวดล้อมการจัดสภาพแวดล้อมกันไปเองนะครับ ซึ่ง เจดีย์มหามงคลบัวเนี่ยนะครับ อยู่ ตำบลหนองแวง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดหรือว่าเมืองเกินร้อยเนี่ย ว่ากันว่า เป็นเจดีย์ องค์เดียวนะครับที่ได้รับอนุญาตจาก ท่านหลวงตามหาบัว ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่ง เจดีย์มหามงคล บัวเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยสร้าง ว่ากันว่าสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับ ของพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด นะครับซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ รูปหนึ่งนะครับซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามีคนเคารพนับถือกันทั่วนะครับ ซึ่ง หลายคนเนี่ย ก็มี รูปของท่านไว้เคารพบูชา ซึ่ง นับว่าเป็นพระอริยสงฆ์ รูปหนึ่งนะครับซึ่งทำคุณประโยชน์ ให้กับประเทศชาติ มหาศาล นะมากมาย มีบุญคุณต่อคน หลายคนนะครับเป็นที่เคารพนับถือของคน ทั่วโลกก็ว่าได้ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ทีนี้เจดีย์มหามงคลบัวเนี่ย นะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ของให้ท่านนะครับสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ท่านสำหรับ เผยแพร่หรือเผยแผ่ธรรมะและปฏิบัติธรรมของพุทธ ศาสนิกชนนะครับที่เลื่อมใสท่านนะ เลื่อมใสในหลวงตามหาบัวเนี่ยนะครับ แล้วก็นับว่าเป็นที่ที่ เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับของเมืองร้อยเอ็ดเลยนะครับเป็นสถานที่เที่ยวเป็นจุดเช็คอินอะไรเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะจุดเช็คอินพูดง่ายแห่งหนึ่งของเมืองร้อยเอ็ดเลยนะครับ ซึ่ง ถ้ามีโอกาสก็ แวะมาบูชากันนะครับจุดเด่นที่น่าสนใจเนี่ยของเจดีย์มหามงคลบัวก็คือ เป็นรูปเจดีย์สีทอง นะครับ เด่นสง่ามากนะครับสวยงามมีการออกแบบได้อย่าง สวยงามมีสระน้ำ อยู่ด้านหน้า และก็ด้านข้างนะ มีการ เลี้ยงปลา มีการจัดสวนเพราะฉะนั้น เวลา แสงแดดส่องเข้ามาเนี่ยแสงตะวันฉายสาดส่องเข้ามาเนี่ยจะทำให้เกิดภาพสะท้อน ของเจดีย์บนผิวน้ำเนี่ยอย่างสวยงามมากเลยนะครับอย่างสวยงามมากเลยให้เราสังเกตดูนะครับมีความเด่น เหมือนกับว่าเราอยู่ บริเวณกลางทุ่งนาเลยนะแล้วก็เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะสวยงามเป็นภาพสะท้อนที่สวยงามนะแล้วก็เจดีย์นี้เนี่ยเป็นเจดีย์ที่มองอยู่สูงนะครับ มองเห็นแต่ไกลสง่างามเหลืองอร่ามเลยแหละครับ ซึ่ง อย่างที่เคยบอกว่าเป็นเจดีย์เดียวนะครับองค์เดียว ที่ได้รับอนุญาตจาก ท่านหลวงตามหาบัวนะครับขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ ครับแล้วก็ท่านได้มาดูการถมที่วางศิลาฤกษ์อะไรเนี่ยว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับด้วยตนเองแล้วก็ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยตัวท่านเองด้วยนะ หลวงตามหาบัวมาบรรจุด้วยตนเองเป็นเจดีย์ที่สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน แก่ท่านนะครับท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ท่านได้จำวัดอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ วัดป่าบ้านตาดก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่ง ตรงนั้นแหละท่านเนี่ยเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในท่านเนี่ยนะครับ แต่ท่านก็ยังมีจิตเมตตาได้เผยแผ่ธรรมะมีเทศนาสนทนาธรรม ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติของชาวพุทธทั่วไปเนี่ยให้ได้รับรู้กันนะครับ ซึ่งมาพูดถึงเรื่องเจดีย์นะลุงปอก็พาพวกเราขึ้นมาบนเจดีย์สูงๆนั่นแหละครับเดินหอบนั่นแหละนะ ก็สูงพอสมควรนะครับแต่ก็สวยงามคุ้มค่านะครับขึ้นปั๊บเนี่ยเห็นทัศนียภาพรอบๆนี่สวยงามมากนะครับ ให้พวกเราได้ดูอันนี้ลุงปอจะพาเข้ามาข้างในทีนี้ดูนะครับ ในพระธาตุหรือว่าในเจดีย์มหามงคลบัวเนี่ย เขาแบ่งเป็น4ชั้นนะครับแบ่งเป็น4ชั้นชั้นล่างสุดเนี่ยมีห้องอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านไทยอีสานนะถ้าเราไปได้เวลาที่พอเหมาะเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยนะครับซึ่งรวบรวมเพลงพื้นบ้านไทยอีสานไว้ ซึ่งเป็นดำริของหลวงตามหาบัวเองนะครับ สามารถฟังได้ทุกเพลงนะเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสามารถฟังได้ทุกเพลงนั่นคืออยู่ชั้นล่างสุดนะครับพอชั้นที่2เนี่ยเป็นห้องสมุดนะครับเป็นห้องสมุดซึ่งรวบรวมหนังสือธรรมะ ที่แต่งโดย ท่าน หลวงตามหาบัวทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง อันนี้ว่ากันว่ามีไว้สำหรับแจกสำหรับ อ่านในห้องสมุดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องฟังธรรมะของหลวงตา ซึ่งรวบรวมการเทศของหลวงตาเนี่ยตั้งแต่ปี 2510 เนี่ย นะจนถึง ปัจจุบันเนี่ยนะจนถึงที่ท่าน ปัจจุบันเนี่ยที่ท่าน มรณภาพหรือว่า ท่านละสังขารเนี่ยนะครับเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์สามารถรับฟังได้ทุกกันเหมือนกันเสียงฟังเทศเนี่ย แล้วก็ชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3นี่ เป็นรูปเหมือนของหลวงตามหาบัวที่นั่งภาวนาสำหรับ ผู้ที่ต้องการสงบนะครับเป็นชั้นที่ มีรูปของท่าน นะแล้วก็เป็นชั้นที่ ว่าง นะ ให้พวกเราเนี่ยถ้าต้องการความสงบไปนั่งภาวนา นะแล้วก็ชั้นบนสุดชั้นที่4เป็นที่ประดิษฐานพระประธาน นะ รูปเหมือนหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวหลวงปู่ ล่านะ โดยมีพระอัฐิธาตุของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้กราบไหว้ด้วยนะครับมีอัฐิธาตุ นะ ซึ่ง หลวงพ่อก็ไม่ได้ไปทุกชั้นเพราะว่า หลวงพ่อเข้าไปในช่วง บ่ายถึงเย็นแล้วนะครับ ก็ยัง มีความเมตตากับเจ้าหน้าที่ให้สามารถที่จะเข้าไปถ่าย ได้นะครับแต่บางที่ก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะหมดเวลาทำงานของเจ้าหน้าที่เราก็เห็นใจนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดนะครับตรงนี้ไม่มีวัดนะครับไม่มีวัดเป็นเจดีย์และก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่อำเภอเมืองนะหาไม่ได้ยากอะไรนะหาไม่ได้ยากอะไรเลยซึ่งหลวงพ่อก็อยากถ้ามีโอกาสนะอยากจะให้พวกเราได้มาชม นะไหว้พระธาตุไหว้หลวงตามานั่งหาความสงบ นะมาถ่ายภาพถ้ารีบนะไปเที่ยวถ้าบ้านไม่ได้อยู่ที่นี่ รีบก็ มาดูเพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตของเราเองหาความสงบนะครับ แล้วก็ ต่อไป คอยดูว่าหลวงพ่อจะพาพวกเราไปดูคลิปอะไรกันอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับ สวัสดีครับ